นี่นะคะ โอเค น้ำแบบ อืม ทุ่มนะคะ เวลานี้หนึ่งทุ่ม เวลานี้หนึ่งทุ่ม
다 따가지고 선별해야 되겠다마는. 아주 많이 남았을 건데.
เอามาชิมนี่นะคะ นี่นะคะ โอเค จะพา ลูกใหญ่ๆแบบนี้ อยู่ตอนหนึ่งทุ่มนะคะ ลูกใหญ่มาก พันนิ่มนะคะ พันนิ่ม น้ำฉ่ำ น้ำฉ่ำ ลูกใหญ่ยิ่งอะไรยิ่งยิ่งใหญ่ยิ่งอร่อย น้ำฉ่ำมากนะคะดู หวานหอม หวานหอม มองชัดหรือเปล่า ปรับมุมกล้องนิดนึง ประมาณนี้ ไม่มีมีดนะคะ อยู่สวนไม่มีมีดค่ะ นี่นะคะ ใช้มือไปเลย เนี่ย อืม อืม หวานฉ่ำ ลูกใหญ่อร่อยมาก ตอนแรกมิวไม่ชอบนะพันนิ่ม แต่พอกินลูกนิ่มแล้วพันใหญ่ลูกใหญ่ๆอร่อยมาก อร่อย หวานหอมนะคะ ยิ่งลูกใหญ่ยิ่งอร่อย ตอนแรกมิวก็ ทำไมคนเกาหลี คนแก่เกาหลีชอบจังพันนิ่ม มิวก็ลองกินดูแบบลูกใหญ่ๆนะคะ มิวชอบลูกใหญ่ ยิ่งใหญ่ยิ่งฉ่ำยิ่งหวาน อืม อร่อยนะ อืม เพิ่งเก็บวันนี้มันจะกรอบนอกตรงไหน อืม น้ำแบบ อืม น้ำฉ่ำมาก อืม โอเค กลับบ้านแล้วนะคะ เก็บเสร็จตอน หนึ่งทุ่มกลับบ้านแล้ว นี่คือรถประจำมิว